ดีค่ะ คลิปนี้นะคะเป็นคลิปคนโสดของธาตุลมนะคะ ลมได้แก่ราศีตุล ราศีกุม ราศีเมถุนนะคะ หมอมินอ่านทางโหราศาสตร์ไทยเรา ส่วนวันที่ก็พิมพ์ไว้ใต้วิดีโอคลิป เป็นปักแรกนะคะของเดือนกรกฎาคม 2565 นะคะเพื่อนๆ พลังงานนี้นะคะเป็นพลังงานโดยรวมนะคะ แล้วก็เป็นสถิตินะคะ คนโสดเนาะ บางทีมันอาจจะไม่เกิดกับเราก็ได้นะคะเพื่อนๆธาตุลม ดูเป็นแนวทางดูเป็น guideline จะดีที่สุดไพ่อ่านสลับกันได้ด้วยนะคะ มาฟังกันเนาะ โอ้ไพ่นะคะหงายการ์ดออกมา โอ้นะคะทำไมงานเยอะล่ะคะ ช่วงนี้งานเยอะงานมาก หรือเราแบกทุกสิ่งทุกอย่างไว้ หรือเราเป็นเสาหลักครอบครัวก็ได้นะคะธาตุลมนะคะ แต่ถามว่างานเยอะแบบนี้เป็นยังไงคะเงินเยอะตามด้วยนะ10เหรียญหรือคุณทำอะไรนะคะ หลายอย่างก็ได้นะงาน นะคะงานเสริมนะคะงานประจำก็ยังมีงานเสริม หรือบางคนทำธุรกิจส่วนตัวอย่างนี้ก็ไปทำอีกอย่างหนึ่งได้ด้วยนะคะ ดูนะคะจากพลังงาน นะคะ ไม่รวยตอนนี้จะรวยตอนไหน นะคะ8เหรียญนะคะเพื่อนๆนะคะ เงินมาจากงานมาจากการกระทำของคุณนะ คุณอาจจะมีเป้าหมายนะคะ มีแผนนะคะ วางแผนไว้ว่าจะเก็บเงินให้ได้มากนะคะ เก็บเงินเป็นปึกแผ่นเนาะ เก็บเงินเพื่อจะสร้างบ้าน เก็บเงินเพื่อจะซื้อรถนะคะ เพื่อนๆตรงนี้ จะเป็นไปตามที่คุณวางแผนเอาไว้นะคะ เพื่อนๆ เพราะว่าเห็นไหมไพ่ของคุณสะพัดเรื่องเงินทองเยอะมาก แล้วงานคุณเยอะๆแบบนี้แสดงว่าคุณทำอะไรหลายอย่างแน่ๆเลยค่ะ9เหรียญ ตามตำนานเลยค่ะ โสดสวยและรวยมากค่ะ <laughs> ชาวธาตุลม แต่ถามว่ามีคนคุยไหมแน่นอนละค่ะ7ถ้วยขึ้นมาเนาะ คุณอาจจะมีคนเข้ามานะคะ คุยเยอะแยะมากมายก็ได้นะคะเพื่อนๆ แต่ว่าหนึ่งในนั้น จะมีใครสักคนที่คุณรู้สึกว่าถูกชะตาก็ได้ ไนท์ถือถ้วยอาจจะเริ่มจากการเป็นเพื่อนกันก่อนนะคะ เป็นกัลยาณมิตรนะคะ คุยเป็นที่ปรึกษาเรื่องงานเรื่องเงิน หรือเรื่องบางอย่างที่เราคุยแล้วถูกคอถูกใจ นะคะ ถูกโฉลกนะคะ อย่างนี้เนาะ แล้วก็กลายเป็น Emperor Empress นะคะ คนโสด คุณจะเจอใครสักคนหนึ่งที่ เป็นไพ่ของไพ่เขาเรียกว่าไพ่คนที่เป็น soulmate คนที่ใช่ คนที่มองตาแล้วเข้าใจนะคะ เป็นไพ่ major ชุดใหญ่นะคะ เป็นไพ่คู่ออกมานะคะ ตรงนี้นะ แต่ถามว่าตัวเรารีบร้อนไหม ไม่ได้รีบร้อนแล้วค่ะ คุณไปโฟกัสเรื่องงาน เรื่องเงิน เรื่องที่คุณอยากทำมากกว่านะคะ แต่ถ้าคนไหนนะคะ ช่วงนี้ที่นิ่งที่เงียบไปนะคะ มินเห็น2ถ้วยขึ้นมา มีโอกาสจะได้กลับมาปรับความเข้าใจ จะได้พูดได้คุยกันนะคะ เพื่อนๆนะ หรือถ้าคนโสดนะคะ แน่นอนละคุณจะได้พบเจอความรัก คนที่รู้สึกดีต่อกันนะคะ คนที่รู้สึกว่า เราคุยกันนะเพื่อนๆนะ ค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะ เพื่อนๆตรงนี้นะคะ ไพ่8เหรียญแต่สม่ำเสมอนะคะ มาดูกันนะคะ ไพ่ตรงกับคุณมากเลยนะคะ อันนี้ New Love นะคะ คุณอาจจะได้เจอความรักครั้งใหม่นะคะ Give you relation นะคะเพื่อนๆนะคะ ไพ่ตัวนี้บ่งบอกสถานว่าเปิดหัวใจอีกครั้งจะมีคนเข้ามาในความสัมพันธ์นะคะ ตรงนี้ ก่อนที่จะมีคนเข้ามาเพื่อนๆ เราก็เป็นคนที่รักตัวเองก่อนเนาะก็คือ love yourself first การเห็นคุณค่ากลับมารักตัวเองอย่างที่คุณเป็นแหละมินเห็นแล้วว่าคุณกลับมาดูแลตัวเองกลับมาโฟกัสมาสนใจที่เราอยากทำมากกว่าที่จะไปวิ่งตามหาความรัก ส่วนเรื่องการเงินของคุณนะเยอะมากๆนะคะ ช่วงนี้นะ ความสัมพันธ์คุณก็จะมีโอกาสที่คนนะคะ หลายๆคนแหละที่จะมาคุย แต่ว่าอยากบอกว่า นะคะ ในนี้มันก็มีทั้ง อะไรที่มันไม่ชัดเจนอยู่ในนี้ แต่ว่ามีคนมาคุยล่ะค่ะเพื่อนๆเราก็คุยเป็นลักษณะเพื่อนก็ได้นะ คุณอาจจะอย่างนี้นะคะ แต่ถ้าคนไหนคุยสม่ำเสมอ คุยแล้วเข้าใจ มีโอกาสพัฒนาความสัมพันธ์นะคะ แต่ตัวเราอาจจะยุ่งยุ่งวุ่นวายเกี่ยวกับเงินเกี่ยวกับงาน หรือไม่รู้สิเราถือถ้วยรอใคร รอคนเก่า รอคนไกล รอคนที่ห่างไปหรือเปล่านะคะ ใจหนึ่งก็เหมือนรอบางคนมาง้อรอโอกาสอะไรบางสิ่งบางอย่างอยู่นะคะเพื่อนๆ มาดูกันอดีตที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้างนะคะ ควีนเหรียญบางคนอาจจะคุยหรือดิวหรือคบกับธาตุดินนะคะกันพฤษภมังกรเนาะนะคะ ราศีเมษลัคนาเมษนะคะ แล้วก็ต่างชาติหรือต่างถิ่นแดนไกลนะคะ สิงห์ลัคนาสิงห์ ธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกนะคะ ตรงนี้นะที่ขึ้นมา5ถ้วยเป็นสถานการณ์ที่รู้สึกว่าเราหันหลังให้กันและกัน หันนิ่งเฉย หรือเรารู้สึกว่าความสัมพันธ์มันไม่ได้เป็นอย่างที่เราคิดแล้วมันผิดหวังนะคะเพื่อนๆ ตกตำแหน่งปัญหาก็คือความรักมันมีวิบากกรรมเรื่องรักสามเศร้าคุณไปแทรกเขาก็ได้นะ เขาอาจจะเป็นคนที่มีเจ้าของแล้ว หรือเขามาแทรกเราทำให้ความรักความสัมพันธ์นี้มันต้องนิ่งนะคะเพื่อนๆ มันไม่ได้เป็นอย่างที่เราคิดเราหวังสี่เหรียญคือเราเจอคนที่เขารักแต่ตัวเองนะที่ผ่านมาเนาะหรือเขากักความสัมพันธ์ก็ได้นะคะ The Moon นะคะขออภัย Hierophant High Priestess นะคะ ความรักมันรู้สึกว่ามันไม่ได้ชัดเจน เราตก เขาอาจจะมีความลับกับเราก็ได้นะคะ แต่ถ้า คุณเป็นคนเอาง่ายๆเรานี่แหละเป็นคนเป็นตัวจริง เป็นคนที่ใช่ เป็นครอบครัวเขามาก่อน แปลว่าเขามีความลับกับเรานะคะ ตรงนี้บอกนะ8ถ้วยเป็นความสัมพันธ์ที่ เราเดินออกมานะคะเพื่อนๆเนาะเรารู้สึกเจ็บ เรารู้สึกมันไม่เติมเต็ม เราถูกบีบออกมาทั้งที่ เราไม่ได้อยากออกมาแต่เราต้องจำเป็นจำใจที่ออกมานะคะด้วยความน้อยเนื้อต่ำใจ ด้วยความรู้สึกพลัดพรากด้วยความรู้สึกว่าเราไม่ได้เติมเต็มนะคะ คุณอาจจะไปเจอใครสักคนถ้าไม่ใช่คุณนะไพ่เป็น vice versa ได้นะคะ อาจจะเป็นคนที่เจอคนที่เขามีเสน่ห์มาก เป็นคนที่มีทางเลือก เป็นคนที่มีตัวเลือกเยอะก็ได้นะคะเพื่อนๆ ไพ่ตรงนี้ขึ้นมาเป็นเด็กถือดาบนะความรักความสัมพันธ์ บางคนอาจจะส่องกันไปส่องกันมาหรือเขายังส่องเรานะแต่ส่องทำไมนิ่งเงียบนะคะ หรือโดนปิดกั้นมีกำแพงหรือโดนบล็อกอะไรกันไปด้วยนะคะ อันนี้ธาตุลมตุลกุมเมถุน หรือความรักเราที่ผ่านมามีอาการ ง้องแง้งกันไม่ค่อยเข้าใจนะเพื่อนๆถ้าเป็นผู้ใหญ่ก็มีนิสัยเหมือนเด็กอะนะ The Sun นะคะ คุณพยายามประคับประคองความรักความสัมพันธ์นี้แล้วนะคะบางคน คุณอาจจะคิดว่านะคะคุณอยากได้ความสุขแหละอยากได้ความสมหวังอยากมีอนาคตร่วมกับเขาหรือเราคบกันมายาวนานแล้วก็ได้นะคะแต่ความสัมพันธ์ตรงนี้มันต้องมีปัญหาเพื่อนๆคุณพยายามประคับประคอง หรือเขาถือ2ช้อยในมือก็ได้นะคะตรงนี้นะ กำลังชั่งใจอยู่เลือกอะไรดีไม่เลือกอะไรดีคนนี้ดียังไงข้อเสียยังไง ควีนดาบมันไม่ได้ง่ายสำหรับเราเราต้องทนทุกข์นะคะทรมานจิตใจ อยากจะตัดไปใจหนึ่งเจ็บใจหนึ่งรักคุณเคยเจอไหมคะ นะคะคุณอยากได้ความชัดเจนแต่คุณจะต้องตัดนะคะเพื่อนๆธาตุลม The Moon ชาวมีนลัคนามีนความรักมันซับซ้อนเนาะมันสับสน มันไม่ชัดเจนนะคะเพื่อนๆที่ผ่านมานะไม่ว่าคุณจะไปเจอใครเขาก็คุยกับเราแล้วเขาก็ไม่ชัดเจนสักทีก็ได้เขาอาจจะเป็นคนที่มีเจ้าของแล้วก็ได้นะเพื่อนๆตรงนี้ หรือเขาเป็นคนเด่นคนดังมีชื่อเสียงก็ได้ทำให้ความลับของเราเป็นลับๆคุยกันแบบเงียบๆรู้กันแค่สองเรา หรือนะคะ บางคนคุณนี่แหละเป็นครอบครัวเขาแต่เขาไปทำอะไรที่นะคะเป็นความลับกับเราแต่ว่าอย่างที่บอกแหละความลับไม่มีในโลกนะคะเพื่อนๆ คุณก็ไปจับโป๊ะได้อยู่ดีนั่นแหละฝั่งเขาบ้างค่ะว่าเป็นยังไงนะคนที่คุณคบคนที่คุณคุยหรือคนที่มีประเด็นอยู่ก็ได้นะคะ คนโสดหมายถึงว่าโสดสนิทเลยนะคะเพื่อนๆคนโสดอีกแบบนึงคือเราก็ไม่ได้อยากโสดหรอกเราเพิ่งอาจจะไปจบกับใครมาก็ได้นะคะตรงนี้เนาะนะคะหรือความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนของหมอมินถือว่าโสดนะคะเพื่อนๆนะ มาดูฝั่งเขากันบ้างเป็นยังไง5เหรียญเพื่อนๆถ้าเขาไม่มีปัญหาเรื่องการเงินก็แปลว่าเขาก็เหงานะคะเขาก็โดดเดี่ยวเขารู้สึกนะคะน้อยใจนะคะ The Hangman เพื่อนๆมันติดแงกมันมีปัญหานะไปต่อไม่ได้กลับไม่ถึงนะคะ เขาอาจจะเป็นคนที่มีครอบครัวนะเพื่อนๆแต่ความสัมพันธ์ของเขาอาจจะมีปัญหาที่ผ่านมาเลยมาคุยกับคุณก็ได้นะคะแต่ตอนนี้ คุยไปคุยมาก็รู้สึกดีแหละแต่ว่ามันไปต่อไม่ได้นะเพราะว่าเขาอาจจะเป็นคนที่มีเจ้าของแล้วก็ได้นะคะ The Death นะชาวพิจิกลัคนาพิจิกพ่อไม้แม่ไม้ The Judgment นะคะเพื่อนๆ2ดาบ1ถ้วยนะคะคนนี้เป็นคนสับสนอยู่กับตัวเองนะคะไม่รู้จะไป ยังไงเอายังไงกับความสัมพันธ์ดีนะคะที่ผ่านมามาดูฝั่งเขาคนที่โสดคนที่คุณจะเจอนะคะเพื่อนๆหนึ่งนะ เขาอาจจะเป็นคนที่เคยจบเคยหย่าร้างนะคะเคยห่างกับใครมาก็ได้นะคือจบกันนั่นแหละค่ะเขาอาจจะเคยมีครอบครัวอาจจะเป็นคนมีตำหนิพ่อไม้แม่ไม้ต่างชาติต่างถิ่นแดนไกลได้ด้วยนะคะตรงนี้นะคะ หรืออาจจะเป็นคนที่กำลังคาราคาซังอยู่ก็ได้นะคะไพ่ตรงนี้จะไปต่อหรือพอแค่นี้อยู่ระหว่างแบบนี้กับครอบครัวนะคะระวังนะคะอย่าไปแทรกของเขาเนาะนะคะให้เขาเคลียร์กันก่อนนะคะเพื่อนๆนะคะ2ถ้าคุณไปเจอเขานะคะที่ผ่านมาเขาเป็นยังไง ตอนนี้นะคะเขาอาจจะจบกับคุณหรือห่างกันไปนี่แหละเพื่อนๆนะคะเขาอาจจะมีครอบครัวแล้ว ทำให้ไปต่อกับคุณไม่ได้ก็ได้นะคะ ความสัมพันธ์ตอนนี้ถามว่าเขาเหงาไหมเขาเหงานะมันเหมือนเขาก็นึกถึงคุณนะคะแต่ว่ามันเลือกด้วยเหตุด้วยผลนะคะเพื่อนๆตรงนี้นะคะ แต่ถ้าคนโสดจริงๆแน่นอนละค่ะหนึ่งนะคุณจะได้เจอคนคนนี้อาจจะเป็น คนที่ทำให้เรายิ้มได้ก็มีอนาคตอาจจะทำให้เราต้องร้องไห้ก็ได้เพราะว่าเป็นคู่บุญคู่กรรมกันนะคะเพื่อนๆนะ The Judgment กันหนึ่งถ้วยเขาอาจจะเจอคุณนะคะตรงนี้นะคะเนาะอาจจะเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายได้ด้วยนะคะตรงนี้คนคนนี้เป็นคนสับสนนะคะซับซ้อนกับตัวเองบางครั้งก็อยากอยู่กับตัวเองบางครั้งก็เข้าหายาก นะคะตรงนี้ก็ได้นะ มาดูกันว่าใช่คุณหรือเปล่านะคะ ขอดูว่าคนที่คุณจะคบคนที่คุณจะดีลด้วยหรือคนที่คุณมีประเด็นปัญหานี่แหละเขาคิดยังไงกับคุณบ้างนะคะคนโสดธาตุลม ตกตำแหน่งความคิดเขาเป็น Emperor นะคะเพื่อนเขาอยากคุยกับคุณนะ อยากคุยไปเรื่อยๆนะคะ ว้าวสองถ้วยมันตรงกับคุณเลยนะคะไพ่นี้ ขึ้นมาตรงกับคุณมันเหมือนเขารู้สึกดีกับคุณนะสองถ้วยนะคะหรือถ้ามีปัญหา ได้แช่รอดนะคะชาวกรกฎลัคนากรกฎคนนี้เดินทางบ่อยเป็นคนไกลหรือคนต่างชาติหรือเขาอยากจะพยายามนะคะเพื่อนนะพยายาม ที่จะเข้าหาคุณก็ได้ The Strength สิงห์ลัคนาสิงห์ นะคะหรืออาจจะเป็นคุณกับเขาเคยหันหลังเคยเงียบใส่กันก็ได้นะคะอยากจะวนกลับมา เด็กถือไม้เท้านะคะอายุน้อยกว่าคุณก็ได้ King ถือเหรียญ The Fool นะคะ Emperor นะคะ สองไม้เท้า The Sun เพื่อนๆ Knight ถือไม้เท้า ในอันนี้ในความคิดของเขานะคนโสดคุณจะเจอใครที่มี passion มีแรงดึงดูดเข้าหาคุณนะเป็น Knight ถือไม้เท้า กับแปดไม้เท้านะคะอูลิ้นพันกันใหญ่เลย <laughs> นะคะไพ่ตรงนี้ขึ้นมามันเหมือนเขาอยากคุยอยาก คือมินเตือนนิดนึงนะคะไพ่สองใบนี้ขึ้นมาหมายถึงว่าเราคุยกันแล้วเรารู้สึกมี passion มีแรงดึงดูดหากันมากมายเลยนะคะคุยกัน แป๊บเดียวอย่างเงี้ยนะคะอาทิตย์2อาทิตย์ไม่ถึงเดือนเราอาจจะมีอะไรกันไวแล้วมันเหมือนจะเหมือนขี้เถ้านะเพื่อนๆเนาะเหมือนไฟไม่ฟางมันจะเหลือแต่ขี้เถ้า ถ้ามินอยากจะแนะนำนะคะไพ่ความสัมพันธ์นี้ให้เป็นแบบธรรมชาติค่อยๆคุยค่อยๆเรียนรู้กันไปนะคะเพื่อนๆ ให้รู้ว่าเรากับเขามีอะไรที่แตกต่างกันชอบเหมือนกันไหมไม่ชอบอะไรบ้างนะคะค่อยๆนะคะเพื่อนๆเนาะเขาชื่นชมคุณนะถ้าคนโสดอะเขาบอกคุณเป็น The Sun เลยแหละ เขาเจอคุณเขาก็ถูกชะตาเลยเขาบอกว่าคุณเป็นแสงสว่างเป็นความสุขของเขาเขาสองถ้วยเนาะเขารู้สึกดีแหละคุณอาจจะเจอกันหนึ่งนะคะ ทางเพื่อนติดต่อให้นะคะทางกลุ่มเพื่อนกลุ่มไลน์กลุ่มเฟซนะคะในกลุ่มเดียวกันก็ได้มีโอกาสนะคะใน ในแอปก็ได้นะเพื่อนๆหรือนะคะต่างประเทศต่างชาติหรือไม่ที่คุณคุยงานดีลงานประสานงานอยู่นะคะหรือทางโลกออนไลน์ล่ะคุณมีโอกาสนะคะเพื่อนๆตรงนี้นะ คะแต่ว่าเขาอยากคบกับคุณไปเรื่อยๆ The Fool เนาะ นะคะยังไม่ได้อยากจะมีสถานะแต่รู้สึกดีแล้วล่ะรู้สึกใช่แล้วล่ะรู้สึกชอบอยู่นะ แต่ค่อยๆคุยกันไปเรื่อยๆนะคะเพื่อนๆอ่ะอาจจะเป็นคนไกลคนต่างชาติมีหน้าที่การงานโตด้วยนะคะ ตรงนี้หรือบางท่านอาจจะเป็นคนเดิมๆอยากจะวนกลับมานะคะแต่กลับมาคราวนี้นะคะ The Fool เนาะ ขอให้ได้กลับมานะคะขอให้ได้คุยก็ได้แล้วกันนะคะจะสถานะไหนก็ไม่เป็นไรเขาบอกเขาก็เหงาเขาอยากมีคนคุย คุยไปเรื่อยๆนะคะคุย นะคะให้ได้รู้จักกันมากขึ้นแต่ว่าไม่ได้รีบร้อนนะคะเพื่อนๆนะตรงนี้นะอาจจะเป็นคุณก็ได้นะเขาก็เลยมองเข้ามาว่าอยากจะคุยกับคุณแต่คุณไม่ได้ให้สถานะเขาหรือเปล่านะคุยไปเรื่อยๆเนาะเพราะเราไป fix เรื่องเงินไป fix เรื่องงานเต็มที่เลยแบกทุกสิ่งทุกอย่างนะคะเห็นไหมสนใจแต่เรื่องงานเรื่องเงินเรื่องเรียนเรื่องที่เราอยากทำ นะคะมาดูกัน มาดูแนวโน้มความสัมพันธ์นะคะจะเป็นทิศทางแนวไหนเนาะนะคะ ธาตุลมนะคะบอกว่าถ้าอะไรที่มันไม่ชัดเจนคุณก็ไม่อยากได้นะคะเพื่อนๆคุณอยากจะตัดจบปัญหาไปคุณอยากได้ความมั่นใจนะคะสิบเหรียญเนาะอยากมาช่วยสร้างอนาคตอยากได้ความชัดเจนนะคะไม่อยากได้แล้วที่ไปไปกลับกลับมามาหายหายแบบนี้นะคะเพื่อนๆเนาะไม่อยากเล่นๆนะคะตรงนี้เนาะนะคะเพราะว่าเวลาเราเป็นเงินเป็นทอง <laughs> เพราะว่าเราทำงานเยอะนะคะธาตุลมสนใจเรื่องเงินเรื่องงานดีแล้วล่ะค่ะถ้าอะไรที่ไม่ชัดเจนนะคะเอาเงินไว้ก่อนเพื่อนๆรวยไว้ก่อนนะคะตอนนี้นะ เนี่ยบางครั้งทำไมความรัก คุณมันเหมือนคุณมีความระแวงอยู่ในใจลึกๆมันเหมือนเรา ความรักบางครั้งเราก็อยากหนีเดินหนีมันไปนะเพื่อนๆเพราะว่ามันไม่ได้เป็นอย่างที่เราคิดเราหวังนะคะตรงนี้ก็ได้นะ คะ สเตรงนะคะคุณเข้มแข็งนะคะคุณมั่นคงกับตัวเองแล้ว The World คุณเรียนรู้อะไรเยอะผ่านอะไรมาเยอะเราจะเป็นคนที่มีประสบการณ์ เราจะเป็นคนที่โตนะคะเพื่อนๆนะคะรู้ว่าอะไรเป็นอะไรนะคะเนาะ ตามมาด้วย9เหรียญ นะคะมินรู้เลยว่าชาวธาตุลมอันนี้มินพูดถึงไพ่ของมินนะคะธาตุลมมีเยอะแยะมากมายบางคนอาจจะกระตือรือร้นเรื่องความรัก อันนั้นเป็นดวงส่วนตัวคุณนะคะคุณต้องไปดูดวงส่วนตัวนะคะเพื่อนๆ ส่วนตัวนี้ไพ่ของมินขึ้นมาว่า คุณอยากตอนนี้นะคะหมายถึงปักแรกก็ได้ของกรกฎาคุณอยากอยู่ในหมวดสวยและรวยมากใน safe zone หาเงินทำงานดีกว่าเงินกำลังดีด้วยช่วงนี้นะคะหยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทองงานประจำงานเสริมมีแต่งานเยอะแยะมากมายนะคะเพื่อนหลายอย่างมากเลยที่คุณทำรวยนะคะตรงนี้นะคุณเลยรู้สึกว่าอ่ะสนใจดีกว่าเพราะว่าที่ผ่านมาความรักมันไม่ได้เป็นอย่างที่เราคิดนะคะคุณเลยไม่อยากคาดหวังและช่วงนี้นะคะ คนที่เข้ามาก็คนคือคนไม่ใช่นะคะเพื่อนๆเนาะคนที่อยากให้ใช่ก็ไม่มาคุณอาจจะคิดอย่างนั้นก็ได้นะคุณอาจจะมีคนมาชอบมาคุยนะแต่คุณอาจจะไม่ค่อยใส่ใจช่วงนี้ มันอาจจะยังไม่ใช่สำหรับเราก็ได้นะคะคุณบอกอยู่กับเพื่อนกับฝูงอยู่กับญาติพี่น้อง นะคะอยู่กับอะไรก็แล้วแต่นะคะคุณว่าคุณมีความสุขมากกว่าช่วงนี้นะคะ คุณอยากจะเก็บเนื้อเก็บตัวมากกว่าแล้วก็เก็บเงินนะคะเพื่อนๆตรงนี้เนาะ คิงถือถ้วยนะคะ ควีนถือถ้วยอ่ะไพ่กระโดดออกมาเลยร้อนแรงมากเลยไพ่คุณ นะคะขอดูอีกเพิ่มเติมนะคะ The Lover 6ไม้เท้าเพื่อนๆไม่ว่าจะคุณจะอยู่ในหมวดสวยและรวยมากนะคะเพื่อนๆไม่เป็นไรแต่จะมีคนเข้าหาก็อย่างที่บอกแหละ ในเมื่อเราไม่ได้วิ่งตามใครเราอยู่แบบสวยๆของเราไปมีความสุขเราจะดึงดูดสิ่งหลายสิ่งหลายอย่างคุณจะมีเสน่ห์นะคะมีทางเลือกตัวเลือกเยอะมากมีคนเข้าหาเรานะ The Lover หนึ่งในนั้นเพื่อนๆคุณจะเลือกได้จะมีคนที่ชัดเจนกับเราเป็นหนึ่งดาบนะคะสองถ้วยหรือบางกรณีคนที่เคยหนีหายห่างหายเงียบหายจากเราไปมีโอกาสได้วนกลับมานะคะเพื่อนๆนะ กลับมาอะไรล่ะกลับมาเคลียร์ใจเคลียร์ปัญหานะคะกลับมาเพื่อพูดคุย นะคะว่าจะเอายังไงในความสัมพันธ์แต่ไพ่ตรงนี้มันบ่งบอกว่าคุณนะคะมีทั้งคนเก่ามาคุยก็ได้นะในอนาคตคนใหม่ก็มีแต่ตัวเรายืนหนึ่งคือรักตัวเองหาเงินอยู่กับตัวเองยังไม่ค่อยอยากจะเปิดใจถ้าคุยเข้ามาคุณก็รู้สึกว่าเป็นเพื่อนกันไปก่อนก็ได้นะมันจะเป็นแบบนี้ซะมากกว่านะคะเพื่อนๆธาตุลม ลองดูนะคะลองเปิดใจดูนะคะคุณอาจจะเจอ New Love นะคะหรือคนที่จะเข้ามาใกล้ชิดและผูกพันแต่ก่อนที่จะเป็นนี้คุณก็คือรักตัวเองนะเพื่อนๆเนาะดูแลตัวเองนะคะ ไพ่ขอแนะนำชาวธาตุลมยังไงบ้างนะคะมาดูกันเนาะธาตุลม The Empress ใบแรกเลยค่ะ1ถ้วยอะ The Sun Wheel of Fortune นะคะ สับไปสับมาได้แต่ The Fool เพื่อนๆ แน่นอนละค่ะดวงคุณจะประสบความสำเร็จนะบางคนอยากจะเก็บเงินนะคะซื้อรถบางคนอาจจะนะคะ อาจจะเก็บเงินซื้อคอนโดซื้อบ้านนะต่อเติมโยกย้ายนะคะตรงนี้นะคะหรืออยากเก็บเงินได้มากขึ้นนะคะเพื่อนๆนะคะมีโอกาสนะคะดวงชะตานี้ได้ปรับได้เปลี่ยนในทางที่ดีมีโอกาสประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานส่วนคนความรักนะคะผมจะลิขิตให้คุณเจอใครสักคนนะคะ ที่เป็น The Sun นะคะจะนำมาซึ่งความรู้สึกมีความสุขมีความสบายใจที่ได้คุยหนึ่งถ้วยคือการเริ่มต้นใหม่เพื่อนๆท่านชายคุณจะได้เจอ Empress เพราะว่าไพ่ของคุณมีไพ่คู่ The Emperor นะคะ แต่ว่าตัวเราไม่ได้รีบร้อนนะ The Fool ขึ้นมาน่ะนะคะมินสับยังไงก็ได้ The Fool ค่ะมินก็เลยเขา ก็คือ The Fool ท่านก็อยากออกก็ให้ออกมา ก็คือตัวเราก็คือจะสบายๆคุยไปเรื่อยๆไม่ได้คิดว่าจะ commitment เมื่อไหร่นะคะชะตาต้องกันก็คุยกันเป็นเพื่อนไปก่อนนะคะถ้าใช่เมื่อไหร่ก็ใช่ถ้าไม่ใช่ก็ไม่เป็นไรเพราะช่วงนี้คุณรู้สึกคุณสบายใจที่อยู่คนเดียวยังไม่ได้พร้อมที่จะเปิดทุกสิ่งทุกอย่างนะคะคุณยัง อยากอยู่กับตัวเองหาเงินทำงานเงินเยอะๆนะคะรวยๆอย่างที่คุณเป็นนะคะเพื่อนๆตรงนี้ก่อนนะคะ โอเคนะคะงั้นก็เก็บเงินเก็บทองดีกว่านะคะเพื่อนๆถ้ายังเจอคนที่ยังไม่ใช่นะคะก็ปล่อยไปก่อน นะคะหรือเป็นเพื่อนกันไปก่อนก็ได้นะคะ ขอบคุณมากมายค่ะเพื่อนๆธาตุลมตุลกุมเมถุนนะคะดูดวงส่วนตัวก็ ID Line อยู่ใต้วิดีโอคลิปนี้นะคะแอดไลน์เข้าทักเข้ามาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกันได้เลยชอบช่วยกด Subscribe แล้วก็กดติดตามเป็นกำลังใจให้หมอมินด้วยนะคะสวัสดีค่ะ